นึกว่ามีอะไรแพงๆนกหวีดโอ้โหหมื่นห้า รู้
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
วีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีหัวเขียวเหมือนเดิมครับเพื่อนๆวันนี้พามาเล่นเกมเก่าๆนะครับแต่เก่านิดนึงนะเพื่อน เกมฟุตบอลค่าย พี จี นะครับผมไปดู เบ็ดสูงสุดเป็นไงสองโอ้ยปรับหมดเลยเป็น สองพัน หมดแล้วนี่ ได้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 จัดปุ้ย นี้มาทุนนี่นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะเพื่อนมีคนขอมาทุนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทจัดปุ้ยวิ่ ต้อนรับกันแบบนี้เลยเหรอ คอยมีกำลังใจหน่อยวัยรุ่นเออ วิถุงมือป้าบเขาให้ วิวิวาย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 อุ้ยวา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 ยล็อกวายด้วยโอ้ยวายวายวาย พอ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 โอ้โหพอแล้วมั้งพอพอพอ โอ้โห คูณห้าไป สวยงาม เย็นสบายแบบนี้พันสองหกสิบสองบาท หวานเจี๊ยบ อยากให้เล่นเกมไหนทุนเท่าไหร่นะคอมเมนต์มาได้เลยเพื่อนๆโอ้ จัดให้ไม่มีขัด พยายามใจเย็นก่อนไอ้สอง เจ็ดห้าสิบไปก่อน อย่าวู่วาม กำลังมาแป๊บนึง กำลังปั้นอยู่ เอมา ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้เลยนะเพื่อน มันแน่นอนอึ๊บ เด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อนๆนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตาม ไปลุยกันต่อ ผู้ใหญ่เขาคุยกัน ต้องขยับหน่อยละมั้งห้าสิบไม่มาเลยวะเฮ้ย ยังไงวะ ยังไงสิ ฮึบ มาพอให้ วิ ต้องคอมโบอย่างเดียวอะเกมเนี้ย เออคูณสาม เอ้ยวายมาช่วย เอออุ้ยวายมาช่วยเป็นไงอะ เออค่อยชั่วหูย โอเค เกือบหลับแต่กลับมาได้ สามพันสี่เก้าสิบห้า ไปกันต่อ อุ้ย เกือบแย่นะ เกือบแย่อยู่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้อุ้ย scatter ไปไหนหมดเนี่ย เออเนี่ยนกหวีดไปเออ เอาอย่างนั้น ไปได้อีกไหม สองร้อยไปเลยจบจบไป มันเที่ยวแล้ว อ่ะ ไป สิบหมุนก็สองพันไป ไหวอยู่เชื่อมือหมอ ขอแค่ ทีเดียวเท่านั้นแหละขอจังๆทีเดียวพอเพื่อน จังๆเลยตั้มเดียวเลยปิดคลิปสวยๆนะเพื่อนนะ อืม นิ่งเลยเว้ยสิบ ไปอีกสิบปี โอ้ scatter เงียบเลยว่ะเออแปลกเฮ้ยเฮ้ยถุงมือไหม อืม แพงด้วยนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้จะหลับอีกแล้วอุ้ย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  อุ้ย มาเหอะมาเหอะอืม ได้ลุ้นต่อ ช่อง มาเหอะฟับฟับอืม ลุ้นอีกสามช่องเอ้ยวายมาช่วยแจ๋วดิ เออได้เจแล้วแน่นอนสวยโล่งๆเออ เออเรียบร้อยครับเบ็ดสองร้อยด้วย <coughs> ดีนะวายมาช่วย งั้นตุยแน่นอน มาถูกจังหวะอีกแล้วขอบพระคุณครับ หวานกรุบ สิบไปดิ เจไปดิโอ้ยเคมาไหมอุ้ยเต็มแผง อุ้ยเกือบ เกือบเต็มแผง โอ้เสียดาย ถ้าเต็มแผงนี่มีแตกหมื่น อะไรหกพันแปดก็ยังดี โอ้ยหมุนยาวๆครับโอ้โหแล้วดูตัวคูณขึ้นไปแล้ว บันเทิงแล้วทีนี้ อืมสวยโอ้โหได้สิบครับ วุ้มโอ้ยคูณสิบสองดอกนี้เคมา อืมได้ A ได้ J ไปก่อน K มาแล้วสวยครับผมคอมโบไว้อุ้ยสามพันสองนี่ K ยังแพงอยู่ ไปเจอคูณยี่สิบเขาให้ เจ็ดพันเก้าสิบห้าบาทเจ็ดพันเก้าห้าสิบเก้า เฮ้ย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  โอ้โหพวกพันเลียงมาเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหดูดิ อืมนึกว่าจะเข้าฟรีฟรีเสียดาย อะไรครับเนี่ยอุ้ยคูณสามสิบเลยอ่ะ อุ้ยทำเป็นเล่นไม้ไปสองร้อยนะ อุ้ย เจไปโอ้ยดูดิ อุ้ยเรียบ อืม นึกว่ามีอะไรแพงๆนกหวีดโอ้โหหมื่นห้า รู้เรื่อง โอ้ยสองหมื่นหนึ่งครับเรียบร้อยรางวัล super mega win อุ้ยแล้วเหลือหกหมุนน่ะยาวๆอุ้ยแตกแสนมาวันนี้ ไหลไป ใส่ใส่สุด โหลูดยาวเลยทีนี้ โอ้โห โอ้โห เรียบ เรียบ <laughs> ชมไม่ได้เลย อุ้ยสวยสวยสวยโอเคโอเค โอเคครับผมโอ้โหวันนี้กับทุนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับมาไกลจัดครับจบที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะเพื่อน เกมเก่าแต่ยังเก่าอยู่ผมบอกแล้วใครถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเพื่อน